นางเอกผู้พี่ของพระเอกศรรามครับน้องน้ำเพชรอเนกลาภ พร้อมด้วยพระเอกสามปอครับพระเอกน้องบิ๊ก นี่ครับ
แม่เนื้อหอมหนุ่มรุมต้องกันหน้าสลอน เสน่ห์บางอ่อนหากใครได้เห็น แล้วรำพึง
ปากหวาน
จะสวยสดใส ที่นี้ยกให้เป็นหนึ่งสบตาน้องแล้วต้องตะลึงสวยสาบซึ้ง ไม่เคยเป็นสอง
มาทำปากหวานพูดพร่ำรำพัน
หวานนะ
ฝากรัก หวั่นใจยิ่งนักจะกลายเป็นรักสำรอง ยังไม่เข้าใจ ทำไมถึงจึงตามจ้องแปลกใจนักที่มักแอบมองเห็นตาพี่จ้อง แล้วต้องหวั่นไหว
อยากบอกให้รู้พี่นี้รักเธอจริงแน
รักจ่ริงๆนะ
ให้รอจนแก่ เห็นพี่จะแย่ไม่ไหว
ทำไม
บอกมาเลยหล่อนว่าแม่บางอ่อนจะรักใคร
พี่เลิกเจ้าชู้ก่อนได้ไหม
พี่เลิกนานแล้ว
จะบอกว่าใคร เป็นคนโชคดี
แม่เนื้อหอม รูปเอวองค์ดังหงเหิน
ไม่ต้องมาชม
ยิ่งมองยิ่งเพลินตกหลุมรักแม่คนดี
รอหน่อยได้ไหม
นานไหมล่ะ
เพียงแค่ขอดูใจพี่ อีกไม่นานนับเดือนนับปีแค่เพียงเท่านี้ พี่คงรอไหว
นาตยา พี่รามินทร์คนนี้ จะรักนาตยาแต่เพียงผู้เดียว
เพคะเจ้าพี่ นับว่าเป็นบุญของหม่อมฉันที่ได้เป็นคู่ชีวิตกับเจ้าพี่นะเพคะ
อยากบอกให้รู้พี่นี้รักเธอจริงแน่ ให้รอจนแก่ เห็นพี่จะแย่ไม่ไหว บอกมาเลยหล่อนว่าแม่บังอ่อนจะรักใคร
พี่สาวนะคะ พี่เลิกเจ้าชู้ก่อนได้ไหม
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
จะบอกว่าใคร เป็นคนโชคดี
แม่เนื้อหอมรูปเอวองค์ดังหงเหิน ยิ่งมองยิ่งเพลินตกหลุมรักแม่คนดี
รอ หน่อยได้ไหม
ได้
เพียงแค่ขอดวงใจพี่ อีกไม่นานนับเดือนและปี แค่เพียงเท่านี้
ทำไมอ่ะ
พี่คง รอไว้
นานแค่ไหนพี่ก็รอ
สนุกสนานกันต่อพร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน
บาสเอา ตัวนี้ขึ้นหน่อย ขึ้นไปเต้ยหน่อยเอ๊ะเชื่อ เฮ้ย เชื่อ เฮ้ย เชื่อ เฮ้เชื่อ
โอ้โห
รักเธอทุกนาทีจะกี่เดือนกี่ปีรักคงไม่มีเปลี่ยนไป นานแสนนานเพียงใดไม่คิดมีใครเชื่อใจสักนาน
แม้ว่าพบได้นานเพียงเดียวเดียวลืมกันยังคอยตั้งตา
เชื่อ ไม่คอยหรอก
เจอสาวรวยสวยกว่าเพียงฉันใจหายต้องมาระกำจำตัว
เฮ้ เชื่อเธออย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วง
ถ้าหากเพียคิดจะมาแค่ปวดถ้ารักทะลวงน้องคงไม่ห่วงไม่สน
รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันผันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนอยากกินจนรักกันเท่านั้นพอ
เฮ้ เชื่อ
ขอบคุณพี่ปองด้วยนะคะ
เฮ้ เชื่อ เฮ้ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
เชื่อเธออย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วง
ถ้าหากเมียคิดจะมาแค่ปวงถ้ารักทะลวงน้องคงไม่ห่วงไม่สน
รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันผันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนอยากกินจนรักกันเท่านั้น
เฮ้ย เชื่อ
พอ
ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือครับมอบกับน้องน้ำเพชรและน้องบิ๊ก
ท่านพี่
นัตยา
เพคะ
พี่รามินทรเนี่ย นับว่ามีบุญมากที่สุดเลย อดีตของพี่ เป็นแค่ลูกของพลทหารธรรมดาเท่านั้น แต่ณตอนนี้พี่รามินทร เป็นถึงประมุขปกครองแผ่นดินไทยเหนือพร้อมด้วยเจ้าอยู่เป็นคู่ชีวิตกับพี่
ท่านพี่รามินทร เมื่อครั้งที่จัดการประลองฝีมือขึ้น ไม่ว่ากษัตริย์เมืองใด ก็ไม่มีใคร ที่จะเอาชนะหม่อมฉันนาตยาคนนี้ได้ แต่ว่านาตยาคนนี้ ต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับท่านพี่รามินทร เพราะว่านาตยา อยากจะได้ท่านพี่มาเป็นคู่ชีวิต และตอนนี้นะหม่อมฉันก็สมหวังแล้วที่สำคัญยังให้กำเนิดพระราชโอรสทั้งสองด้วยนะเพคะ
ก็จริงอยู่แต่เจ้าอย่าลืมไปนะ ว่าการที่เจ้าทำแบบนั้นพี่รู้ว่าเจ้ารักพี่ อยากอยู่กับพี่รามินทร แต่ราชบุตรทั้งสองแผ่นดิน สารวินนครพร้อมด้วยแผ่นดินไทยใต้เขาได้ลั่นวาจาเอาไว้ สิ้นฤดูฝนเพลาใด ทั้งสองแผ่นดินนั้นจะยกกองทัพเหยียบไทยเหนือเป็นแน่
อย่าได้หวั่นเกรงไปเลยเพคะ หากแม้ว่าเกิดศึกเกิดสงครามหม่อมฉันนาตยาคนนี้จะขอออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านพี่ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตหม่อมฉันก็ยอมเพคะ
พี่ก็เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ว่าเราสองคนเดินทางเข้าเฝ้า เสด็จพี่เทพทัศน์กับเทพทองดีกว่า
ไปเถอะเพคะหม่อมฉันคิดถึงลูกจะแย่อยู่แล้ว
เอ ยพี่จะพา เงยไปเข้าเฝ้า องค์จอมเจ้า ประเทศทาง อย่าช้าที ถึงจะมีศึก พี่ก็จะขอยอมตายเพื่อลูกเพื่อเมียของพี่
เพคะเจ้าพี่
อย่าได้หวั่นเกรงไปเลยนาตยา
เรามีสุข กันทั้งสอง ไม่มองสี แม้ชีวิตจะวอดวายตายไม่กลัว
ไปเถอะนาตยา
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง